ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด นะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ถือว่า นานๆเนาะจะมีปรากฏการณ์ลักษณะนี้ สักครั้งหนึ่งก็คือมาทุกนอยเลยนะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางก็ มีคู่เดียวเนาะที่ไม่มีในตารางนอกนั้นเนี่ย มาเกือบทุก เกือบทุกตัวเลยนะครับบนเนี่ยสี่เก้ามาเนาะ สี่เก้ามาเฉพาะกิจบนนะครับแล้วก็ ล่างพิเศษนะครับเก้าสี่นะครับ แล้วก็ บนพิเศษเนี่ย ศูนย์เจ็ดเนาะส่วนปกติล่างเนี่ยมาเจ็ดศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็ ปกติบนเนี่ย ศูนย์สามเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยมาบนเหมือนกันนะครับแปดสาม อ่าส่วนส่วนตัวที่ อ่า <coughs> มีในตารางเนาะมีในตารางแต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็ มีสี่เจ็ดเนาะสี่เจ็ดมาล่าง วี ไอ พี ด้วยนะครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เนาะหลายท่านคงโชคดีเนาะ แล้วก็หลักร้อยก็ยังมานะครับอาจจะได้สามตัวไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้เจ็ดเนาะ อ่าแถวที่สองได้สี่นะครับแล้วก็ แถวที่สามได้สองเนาะแล้วก็แถวที่สี่ได้ ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเจ็ดเนาะ ฝั่งนี้เป็นแปดนะครับฝั่งนี้จะเป็นหกเนาะ แถวต่อมาสี่ สี่แล้วก็ห้านะครับตัวนี้เป็นสาม อ่าแถวที่สาม สอง สองแล้วก็สามนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นหนึ่งเนาะอ่า แล้วก็แถวที่สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสองมิถุนายนหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่นสาม เด่นสามรองแปดนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสาม รูดสามชอบแปดรูดแปดนะครับอ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องรับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือศูนย์ หนึ่งเนาะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สองเนาะ สาม ศูนย์ สาม ห้านะครับ สามห้าเนาะขออภัยเนี่ยคุณไต่เขียนผิดแล้ว เนาะ เขียนผิดและเผลอเขียนไปนะครับ สามห้าเนาะอ่า สามหกนะครับ ห้าสอง เจ็ดสามเนาะ แปดสามนะครับแล้วก็ แปดห้าเนาะอ่า ก็ได้มาครบเนาะสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่สามที่สี่นะครับเป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือศูนย์ หนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับเป็นคู่ซ้ายเหมือนกันเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือหนึ่งสามนะครับ ต่อมาเป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ ขวามาซ้ายเลยนะครับลักษณะนี้ก็คือสามศูนย์นะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ขวา ขวามาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือสามแปดสามเนาะ อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่หนึ่งที่สองเหมือนกันนะครับเป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ก็คือแปดห้านะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะตัวแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้เนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า หลักร้อยมาเนาะ มาหนึ่งตัวแล้วก็เข้ากับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยนะครับ หลายท่านคงได้สามตัวไปนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับลุงตั่นให้ หนึ่งเนาะ หนึ่งกับสามนะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนี่ยในรอบนี้ก็จะ ใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือไล่เลี่ยกันเนาะก็คือแถวที่ สอง สาม สี่เนาะ ซึ่งก็มีตัวเลขที่สัมพันธ์กันเนาะ สามารถจับคู่เบิ้ลได้หลายคู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบ สถิติเนาะ ซึ่งหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หนึ่งคู่เนาะซึ่งก็ตรงกับการเทียบสถิตินะครับก็ถือว่า กรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ